สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ งานเข้าแล้วทุกคน
มาแล้วน้องมา
ฮะไหน
นั่นไง
มองานเข้าแล้วจะกลับบ้านได้ไหมอ้วน
รถได้กลับบ้านไหมเนี่ย เจ็บท้องอยู่
โอ้ ฮะ
เพลงเปิดไฟดับ
มอ โอ้นี่นะทุกคน
เอา ไฟจะรถติดไปทำอะไร
มันสตาร์ทไม่ติดนะ พอดีไอ้เขาเรียกว่าอะไร
แบตรถ
ไอ้ที่ชาร์จไฟเราก็ไม่ได้เอามาด้วย
ไม่รับสาย เกี่ยวอะไร
แน่ พอจะเลื่อนละมือได้สั้น
เกี่ยวอะไร
ช่างก็ไม่รับสายทุกคน
ว่า แยกกี่บาท ที่บ้านเราก็ไม่มีเลยที่ตลาดเลย
เบิ่งดูจะไฟมันนะ โอ้โทรหาช่างก็ไม่ได้ จังไดเสียบัดนี้
เอากระจุกลงไม่ได้กระจุกลงนักกระสีละข้างนี่นะโอ้ตกหมดแล้วแหละ เดี๋ยวก็เลื่อนไปนั่งไปที่บ้านเป็นน้อยผม เดี๋ยวไปนั่งช้าง
ตามช่างด่วนเลยทุกคน โทรไม่ติด
ช่างยังไงช่าง
เห็นจอดอยู่กันสังเดินนะมาว่างรถนี่รถบดติดเดี๋ยวนี้ เมื่อสัง บอรถอันรถของพี่นี่แม่อยู่ตลาดเตางอยนี่สตาร์ทเปิดสตาร์ทแล้วมันมีติดนี่มาขี่มาแล้วก็มีติดเลยอยู่สตาร์ทนี่นะเพิ่นสั่งเดินมาเบิ่งให้แน่ เออก็มา ว้ายเจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ จ้าเพิ่น กายมา
เป็นอันกองกอง
เออ กายมาเรา
ขามา ขี่ได้นะแต่ขากลับสตาร์ทไม่ติดทุกคน
ตามต้นไม้แล้ว
แต่ไฟก็ยังมีนะ
ตอนนี้ 6:30กำลังจะทุ่มหนึ่ง
มันมีติดอะ สตาร์ทขี่มาแล้วสตาร์ทเบอร์ก็สตาร์ทแง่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 มันมี
ลงกันเยอะสตาร์ทมันสั่นสั่น
แบตมันหมดแบตอะ
แบตยังเหลือนะ
ปั๊มแยกน้ำมันก็แยกแล้ว เออก็น่ะผมเห็นไอ้เกี่ยวมากอะผมไปขึ้นมันน่ะสุ่มระเบิดแล้วก็ มามันบ่ติดนี่ บ่แล้วบ่ได้เวอันนั้นเวบ่ไอ้ลาเบิ่ง แล้วก็สั่งบ่เรามาเบิ่งให้แน่แล้วก็ ลากไปอู้ จังน่ะ
ช่างไปนาแล้วงานเข้า
ตลาดเลยแล้วนี่น่ะมากก็เห็นนี่ตลาด
โอ้
โทร โทรคุยแล้วโทรมาว่าผมนะ มันบ่ติดแล้วเดี๋ยวนี้มันเมยแล้วมันบ่ติด กันนั้นเนี่ยโทรบอกแล้วเรามาเบิ่งเลย เบิ่งแล้ว
มาได้เมื่อ
นานแล้วมัน ได้
ตอนนี้ยังคือที่นานะก็
นั่นแหละ
สูบน้ำไว้ทิ้งไว้อยู่นะทุกคน
พูดกันแล้ว มันบ่ติดนะ คือน้ำมันบ่ลงฮะแยกก็แยกนะ มาเบิ่งเลยโทรหาสังสบ้างแล้วผมก็โทรหาอันสังเดินมาเบิ่งกันได้สังกันแล้ว ครับครับครับ ตลาดตะม้อยครับผมครับครับ ครับครับครับ
มันเป็นน้ำพะเหลอ เป็นเพราะอะไรนะทุกคน ไฟก็ยังมีนะว่าแบตหมดก็ไม่ใช่นะ โอ้ยหนอ
ไม่รับแล้ว แล้วเขาน้ำมัน
น้องก็อยากนอน
กลับบ้านไม่ได้แล้วเพล
เปลี่ยนไม่แล้วบอก เปลี่ยนแบตสีสตาร์ทไม่ติด
ง
2,800บ่เองกะ
เป็นเพราะอะไร กลับบ้านไม่ได้แล้ว
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เติมมันเนาะ
สูบเครื่องสูบน้ำทิ้งไว้ที่นาน้ำมันก็จะแห้ง
โหเฉยนี่ รถอะไรมันกระตายบ่อันนั้นนะ
น้ำมันก็จะแห้ง
รถกระตาย
โน่ห่วยเฮ้ย ห่วยเฮ้ยตอนนี้ ช่างมาถึงแล้วนะทุกคน
แล้ว มาจอด เอา เริ่มครับ ได้ มันมีไฟอย่างโตอยู่วะ เจ้าผ้ากันที่นะนี่มาแล้ว เบิ้งรถ
ได้กลับบ้านไหมตอนนี้ก็ทุ่มเอ้ยทุ่มหนึ่งแล้ว
มัน เกี่ยวนี่นะ เกี่ยว
น้องก็อยากนอน
ตังพ่อว่ะ มีเห็นกายนะครับ เอาเขาวิ่งเกียร์ใช่ยังไง
ช่างมาดู
อันนี้เรียกสั้น
เรียกสั่ง
ที่ไหนงานไหน ส่งข่าวไปเนาะเงียบไปเนาะ ที่เขาก็ย่อม ท่านเราย่อม คือตาที่พวกขับตาใช่ตาแล้ว โยนแล้วก็ไปตลาดแล้วก็เมื่อสมบัติเลย
ช่างดูนะเป็นเพราะอะไร เพราะว่าขามาก็ขี่ได้อยู่
บอกแล้วพี่ใจมันอยู่ เดี๋ยวมันลงมาเป็นน้ำมัน ข้างหน้าก็ดีอยู่นะ
เช็คน้ำมันเครื่องแห้งหรือเปล่าช่างดูนะแต่ก็ไม่แห้งนะยังมีนะทุกคน หรือว่ามดตัวน้อยๆนะประกาศสายไฟอะไรหรือเปล่า
เป็นอายุมันอยู่กับถามว่าจะเป็นจ้าผมเจ็บ
ถ้ากัดสายไฟมันก็ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าขี่มาอยู่
อันนี้ปล่อยน้ำมันแยกลงแล้วมันบอก
แม่นครับ เรียกว่าผมปล่อยออก ไม่ปล่อยข้าวเดียวแล้ว ปล่อยได้
แล้วมันหมดไฟโตบอก
ไปในตู้
ตอนติดเครื่อง เครื่อง มีไฟอะไรโชว์ไหมหน้าปัด ได้ไฟอยู่เนาะนี้เนาะ เนอะ ไฟนี้อยู่ โอ้กูบอกสีอะไร สีแดง แดงไหนมาดู แล้ว
สงสัยรถจะไม่ได้กลับกับเรานะสงสัย จะได้เอาไปอู่นะทุกคน
ก็
เอ้า ติดแล้ว
ทำไมช่างทำติดมันกลัวช่างแน่นอนเลย
<laughs> อ้วน
กลัวช่าง
ช่างมาติดปุ๊บ แสดงน้ำมันลงไม่นั่น
บอกทีนั้นน่ะเป็นกรองก็ล้าเลยนะครับ ไอ้กรองก็กลับตามลงไปแล้วก็
อ๋อไม่ได้กลับง่ายนะพลอย ต้องไปร้านช่างเปลี่ยนกรองน้ำมันโซล่า
ช้ากว่า
3 โมง
โอ้
รับได้หน้าอยู่นะ
ประ มาณ20 นาที แต่ถ้าไปอย่างนี้คุณไปจอด
โอเค
ของต่างๆ
รู้สาเหตุแล้วนะทุกคน
ประมาณ มัน2 โล ถ้าดูจะไหว้ทางเข้าจะไหว้เฮ้ยเห็นบอกตามแยกปั๊มดึงไว้เลี้ยวซ้ายไปกิโลนึง